กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิไปบ้านคำกบเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตคือเก่าเนาะก็คือบ่าวเตียงสิเอาเงินไปมอบให้ เอื้อยทองเนาะผู้เพิ่นที่อยากได้ แบบอยากต่อเติมเฮือนให้มันแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็คือมีแม่ฮักบ่าวเตียงฝากเงินมาให้เพิ่นเนาะอยู่ทางต่างประเทศพู้นพี่น้องเอ้ย ก็บ่เตียงสิเอาเงินไปมอบให้เพิ่นเพื่อ เพิ่นสิซื้ออุปกรณ์แบบว่าเครื่องมาเฮ็ดเฮือนเพิ่นให้มันแล้วหั้นแหละอินบ็อกอินบ็อกเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปทางบ้านคำกบเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตมื้อนี้เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะพี่น้องโอเคไปกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือน เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> จั่งใดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ก็อยู่ดีมีแฮงอยู่ไปทำนี่แล้ว
โอ้ โดยโดยโดย
นี่ขายิบหากันแล้ว
โดย เฮ็ดผ้าหยิบนี่บ่
พาชียิบกั้งอันนี้แล้ว
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าสิยิบมันนี่แหละว่าไปขอน้ำอันนั้นเอวอันนี้แล้วไปขอให้เจ็ดถุงแล้วมาแล้วยิบหากันแล้ว <laughs> แล้วเมื่อยแล้วนอน
อืม
นอนนั่นนี่แหละรับ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มัน
กินแล้ว
อืมกินกับหยังแม่
ชื่อไข่
โอ้โดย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 
ชามน้อย มาแจว
โดย
ต้มแล้วก็แจว
อืมแจ่วไข่
แจวไข่
โอ้คือสิเป็นตาแซ่บแท้แจ่วไข่
<laughs> ยัง <laughs> ก็แซ่บอยู่ชามแจวไข่แหล้วเนาะทำกันบ่กินบัดบ่มีแนวกินแม่ก็ได้
บ่ โอ้ อื
ทำบ่มีผู้หาเนาะ
ม ลูกชายไปไสซะแม่
ไปแบกไม้ชอยอะเคยเขามาหาสักเขาสิให้เท่าไรแล้วบ่จักได้เท่าไรก็เอา
โดย เฮ็ด อื ม
สี่ชาห้าสิบนี่แล้วพอได้ชื่อกิน
โดย โดยโดยโดยใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
แม่นั่นแล้วใครก็อยู่สิชื่อนะคุณผัวอย่างนั้นตัวโน่แม่เฮือนกับเจ้า
อืมอย่างน้อยก็พอได้ยินบล็อกก่อแล้วก็พอได้ให้เราพอได้ผลบ่พะแล้วก็อืมก็โอเคแหละเนาะแม่
เห็ด พอพอผลบ่พระใช้ จักสิเฮ็ดแนวใดล่ะ
อืม
นี่ก็ตกหัวอยู่พุ่นนอนอยู่พี่
อืม
จักสิเฮ็ดแนวใดถ้าแน่มันลมกะคักก็นั่งอยู่คือมื้อนั้นค่ะนั่งจักสิเฮ็ดแนวใดแล้วก็แนวผ้าอันนี้เนาะ
อืม อืมอืม
อันนี้ไปคอมาเลยว่าสิยิบสิก้างทางนี้ว่ะ
อื
ไปคอนะแอวนะ
ม
แอวละให้เจ็ดอันแล้วเอามานางยิบหาก็แล้วนี่แหละเข็มกับชอดไม่ทันแหละก็นอนแล้วนี่สิเฮ็ดแนวใด
เดี๋ยวบ่เตียงก็สิเอาเงินให้เราสั่งหินบล็อกเนาะพี่น้องอ่าประมาณพันกว่าก้อนนี่แหละบ่เตียงมาก้อนละพันปลายประมาณก้อนพันห้าพี่น้องบ่เตียงเคยซื้อเนาะก็ประมาณประมาณล้านปลายนี่ก็พอพี่น้องบวกทั้งโปรเทคบวกทั้งประตูกันเล็กๆน้อยพออย่างน้อยก็พอได้ให้มันขังฝนขังลมเราเนาะเวลาฝนตกมันจังบ่พะพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้วพ่อนั่น จักสิเฮ็ดแนวใดจักแนวว่าวคือกันนั่นแหละแม่ก็ได้
ได้เฮือนพอได้อยู่นี่ก็มีแฮงดอกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยก็ดีใจเลยเนาะ
บ่พอหยังหลายดอกเฮ็ดข้อยนี่ก็พอได้เนาะ
เออก็จำนี่แล้วก็บ่ขอหยังหลายดอกคันว่า
อย่างน้อยก็ให้มันได้อยู่ดีกว่านี้เนาะ
แม่นได้อยู่ดีกว่านี้แล้วแม่ก็นอนกับฝนตกเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม
เจ็บเอวไปรับจ้างเจ็บเอวแล้วสองมือสามมือแล้วบ่ได้ไปนะเจ็บเอว
อื
แล้วซื้อยาพี่สั่งอันยาพี่สั่งยาค้ำเอวอ่ะเพิ่นเว้านะ
ม โดยโดย
มากินยาเจ็บเส้นนั่นน่ะแหละ
เจ้าอายุจักปีนะแม่
กินนะ ก็ว่าห้าชิปนี่แหละคันบอกว่าแม่บ่จื้อ
อืมบ่จื่อวันเดือนปีเกิด
บ่จื้อฮึแม่บ่ได้จื้อ
โดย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 
ก็สิห้าชิปปลาย
เอาซั่นเดี๋ยวเราสิเอามอบเงินให้เจ้าเลยเนาะเราก็เดี๋ยวเราก็สิไปต่อพี่น้องเอ้ย เอาแม่ จำนวนเงินก็สามล้านกีบเด้อ
สามล้านบ่
โดย แล้วก็ให้เจ้าไป
อืม
จัดการเดี๋ยวเฮาสิให้ เดี๋ยวเฮาสิอ่านชื่อ เจ้าของเงินเด้อเพิ่นที่รวบรวมมาให้แม่ ในมื้อนี้ก็คือมีแม่รัศมีแล้วก็มีพี่เจน แล้วก็มีพ่อวิระจิตคุณความดีเนาะสามท่าน
อืมขอบใจหลายๆเด้
โดยโดย
อหลายๆราคาเงินก็ได้ เฮ็ดได้บ่จักได้เว้า <laughs> แม่ก็ได้ <laughs> คันมันอันนั้นเด้อเพิ่นผู้ช่วยเงินนี่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ก็แล้วเนาะ
ให้อายุสุขังพลังมันยืนแล้วไม่เว้าบ่เป็นได้แม่อยากให้
<laughs> มีแต่จะให้อีกเลย
มีแต่อยากให้แม่น่ะดีใจหลายจนอยากให้
ดีใจก็ให้บ่
ด้วยดีใจก็ให้ได้ลูก
เอ
สิเฮ็ดนั่นได้แม่ก็ได้ขอบใจหลายๆเด้อ
อ เอา
แม่ก็บ่เป็นเว้าได้
โดย
คันเว้าหลายก็แม่ก็อยากให้อยู่
อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละเนาะ
เออให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแล้ว
โดยเพิ่นให้มาก็ให้ได้กลับคืนหลายกว่าเก่าหั้นแหละเนาะ
อืม เออจ้าถูกแหละเนาะ จักแน่เว้าแล้วแม่ก็ได้ กันเว้าหลายแม่เพิ่นแฮงอยากให้แม่นั่น
โดยโดย
เว้าหลายก็เว้าบ่ได้นะนี่แหล้วมีแต่ขอบใจหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยโดย
อืมเท่านี้แหละลูกเอ้ย
เอา โดยเอานับเบิ่งดูเงินหั้นครบอยู่บ่สามล้าน
เดี๋ยวนับบ่เป็นนั่นแหละ
นับเบิ่ง <laughs> นับเบิ่งดูนับเบิ่งก่อน
แม่ก็นับแฮงบ่เป็น
นับบ่เป็นอีก
<laughs>
<laughs> อ่าสามสิบใบให้สามล้านก็
สามสี่ แปด สาม สอง แปดเก้าสามสิบ
ครบบ่
สามสิบใบ
สามสิบใบไอ้ก็สามล้าน
อืมขอบใจหลายๆ
สิบใบก็ล้านหนึ่ง
จักแนวเว้าแล้วแม่ก็ได้คันเว้าหลายกัน
<laughs> เก็บไว้วันนี้เก็บไว้
น้ำตาสิออก
<laughs> เอาไป ไปต่อเติมเพื่อนให้มันพอได้ผลบุพะเด้อ
แม่นนะลูกเอ้ยขอบใจหลายๆลูกผู้ช่วยก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเด้อ
เฮ็ดได้ไดกะ เออ โดยโดยเอา
แน่นั่นและแม่พอจักแนวเว้าได้
เว้าได้มีแต่อยากให้ติ
มีแต่อยากให้คันเว้านะแม่นั่น <laughs> สิเฮ็ดแนวใด
เอาซั่นบ่เป็นหยังดอกเว้าหลายก็มีแต่ให้เดี๋ยวเฮาสิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืม มีแต่ให้ เออเออเออ อยู่ดีมีแห้งลูกก็ได้
โดย
ผู้ช่วยแม่ เด้อ
สาธุเด้อแม่เด้อ
อืม อืม
เอากลับก่อนบัดนี้
อืม แม่นนั่น
เว้าบ่ได้ได้สิให้
เว้าไปหลายก็สิให้
<laughs>
จักแนวคือกัน
โอเคเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ มอบเงินให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะจำนวนสามล้านกีบเฮาก็สิขอตัวไปต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ยังมีหลายหม่องหลายบ่อนเนาะเฮาสิเอาเครื่องไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็ มาฮอดเฮือน อันยายเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดียาย <laughs> นึ่งนั่งอยู่บนเก่าอยู่เนาะพี่น้อง บ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้ว
โอ้โดยโดย มื้อนี้เราซื้อข้าวมาให้
สาธุลูก
โดย คือว่าบ่ได้มีมีอยู่บ่ข้าวเด้อ
ก็บ่มีแล้ว นี่ก็ทำคักทำไรล่ะลูกเอ้ย
อืม เจ้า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  โอเคนะพี่น้องวันนี้มาเตียงก็สิเอาข้าวไปให้ยายเพิ่น ได้กินเฮิงอยู่บ่ข้าวกระสอบหนึ่งนี่ยาย
โอ้ยกินหลายคนก็บ่หึงเลยลูกเอ้ย
อืม
หน่อยคนก็หึง
โดยได้อยู่แต่ว่าครึ่งเดือน
โอ้ยมันไปได้ดิไปเดินบ่อาทิตย์นึง
บ่ อืมหลายคนเนาะ
เออ
โดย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  เงินที่ซื้อข้าวซื้อน้ำนี่ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพุ่นเด้อ ฝากให้แม่ตู้อวยพรให้เพิ่นแหน่ ขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นแหน่ เอาเว้ารถว่าซั่น
ฮะยาเอ้ยผมมาฉุกมาอยู่ปุขานี่ขอให้บุญค้ำบุญชูด้วยครับ เป็นเจ้าเป็นนายขึ้นเมื่อหน้าไป ไม่รุดบ่อยเราอีละ ให้อยู่ดีไม่แห้งล่ะให้ห้องห่วงเหลืองเหลื่อมขึ้นเมื่อหน้าล่ะ อาญาบุญมาฉุดมาช่วยผู้ขานี่ก็ดีมาผุดมาพรม คนทุกข์คนยาก
อืมสาธุเนาะอ่าโดยโดยเอากลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โดยโดยเอาอยู่ดีมีแฮงมีตู้ โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็มาโตเฮือน อัน แม่ป้าเพิ่นพี่น้องไอ้ที่เราอยู่คนเดียวเนี่ย บ่เตียงสบายดี
สบายดีลูก
<laughs> บ่เตียงก็ได้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นเนาะ ได้คนก็มาให้เลยแหละพี่น้องเอ้ย มี มีผ้าห่มมีหมอนแล้วก็มีที่นอนมี มีมาม่าปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย มาจะใช้เมื่อกี้นี้ครับผ่านมาบ่เห็นเนาะพี่น้อง
โอ้ยแม่ก็ไปนั่งลิ้นนะหันนะเห็นรถพระเจ้ามาแม่ก็มาลูก
อืม โดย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 
กันอยู่เฮือนก็ฮ้อน
เนาะ
โดย
มันฮ้อนสังกะสี
โดย
บ่ช่วยก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
อืม แม่โลหาหน่อไม้มาไว้สิผากลูกเมื่อกินโล
บ่
บ่มาเมื่อนะ
<laughs>
<laughs> คันลูกว่าว่าสิหาเมื่อสิมาแม่เอ้ยว่ะ
บ่อันผัด มันไปหลายหม่องหลายบ่อนรถ
โดย
อืมก็ได้หม่องหลายหม่องไปแล้วบ่ได้มา
โดย โดย
มื้อนี้ได้มีโอกาสมาก็ได้ซื้ออันนี้มาให้เราเนาะพี่น้อง ที่อยู่ที่นอนนี่แหละ นี่เลยพี่น้องเอ้ย
ก็ชมแม่ทุกข์อีหลีได้ลูกเอ้ยบ่แม่
โดยโดยโดยเนาะเราก็ซื้อที่นอนใหม่มาให้เราพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เงินเป็นของผู้เงินของซื้อมาให้แม่มื้อนี้ก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างๆประเทศเด้อแม่เด้อ
โดยสา
ฝากให้แม่เขาอวยพรให้เพิ่นแหน่
ธุ ขอใช้ให้พรเฒ่าแก่ใหญ่ใจดีให้มีความสุขมีความเจริญ แล้วก็ให้พ้น นั้นโรคภัยไข้เจ็บเด้ออาญาเอ้ย
โดยสาธุเด้อแม่เด้อ
ให้นางโต๊ะนางตั้งเสวยสุข ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
โดย
ลูกผู้มาก็คือกันผู้ผ่านอุปสรรคมาก็ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ย
โดยสาธุ เจ้า
ให้กว้างให้ควาง
โดย
ให้พ้นผ่านไปด้วยดีความ
โดย
เจ็บความไข้ดี
เอาก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อแม่เด้อ แล้วซื้อเครื่องมาให้วันนี้เราก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อโดยมื้อหน้ามื้อในก็นั่นเฮาสิแวะมาหาใหม่อีกเด้อแม่เด้อ
โดย โดยลูกฮะ
เอาครับเด้อแม่เด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสำบายดี
ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้เอาข้าวเอาที่อยู่ที่นอนแล้วก็เอาเงินไปให้ทั้งสามท่านที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
สาธุ
วันนี้บ่เตียงก็สิขอตัวกลับพี่น้องเอ้ยฮ้อน <laughs> ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคู่ทุกคนเลยพี่น้องที่ได้โอนเงินโอนคำเข้ามาให้ บ่าวเตียงได้ซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแต่มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อายุมั่นขวัญยืนขอให้สุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเจ้าให้มาสำใดขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูทุกคนก็คือกันเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาบ่าวเตียงก็เป็นผู้มีพระคุณกับบ่าวเตียงอย่างยิ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้อง